ทีนี้ไปแลกอีกหนึ่งเรื่องกันบ้างค่ะ ตอนนี้หลายคนคงอยากจะติดตามเรื่องของบัวบาพลุลานควายที่จังหวัดยะลาซึ่งถือว่าเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกเลยนะคะหลายคนเนี่ยกำลังสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นพืชชนิดไหนเป็นประเภทเดียวกับดอกบัวที่เราเห็นอยู่ตามท้องตลาดหรือไม่หรือว่าลักษณะจะเป็นพันธุ์พืชเดี๋ยวจะได้มาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะกับคุณพันธ์ยีซินค่ะบุคลากรสาขาวิชาวิทยาการเกษตรและประมงคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมอ.ปัตตานีนะคะตอนนี้อยู่ในระบบ
ครับ อืม ครับ
ZOOM กับพี่รับขับข้าวของเราแล้วด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ได้ยินเสียงส้มโอกับน้องก้าวไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
อ๋อ
กันนั้นเราจะแล่งตายหรือแล่งกลางกันดีคะ
<chuckles>
<laughs> ได้ครับเลขตายก็ได้ครับ
แล่งตายก็ได้กันนั้นเดี๋ยวส้มโอกับน้องก้าวขออนุญาตเรียกว่าพี่ซินพี่พันธุ์ก็แล้วกันนะคะ
อาเลิกตาย ปีพัน
ครับครับครับ
โอเคค่ะพี่พันธุ์คะพลุลานควายเนี่ยพื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญของชายแดนใต้เนี่ยต้องถามว่า
ครับ
มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติพันธุ์พืชคะแล้วก็ความสวยงามของสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นพันธุ์พืชคะ
พลูลานควายนะครับชาวบ้านเรียกว่าพลูนำดำหรือว่าพลูโตพลาน
ค่ะ
หรือชาวบ้านพื้นที่เรียกว่าคูวาคูโวะนะครับ มันเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่นะครับมันอยู่ติดซ่องอำเภอ ซ่องจังหวัด คืออำเภอรามันจังหวัดยะลาและก็อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีนะครับ มีพื้นที่ประมาณ15,000 ไร่นะครับ
ค่ะ
มีหมู่บ้านประมาณ14หมู่บ้านที่ใช้ประโยชน์จากปลูกลานควายนี่นะครับ แล้วก็ ปลูกลานควายนี่ครับแต่รับน้ำหลาฝนตกหนักนะครับที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาซึ่งเป็นภูเขาอะครับมันไหลลงมาในปลูนี่นะครับ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะปลายปีนะครับพฤศจิกาธันวาน้ำก็จะท่วมปลู ปกติธรรมชาติของเขาน้ำจะท่วมปลูประมาณปีหนึ่งประมาณสัก3 เดือนถึง4 เดือนหลังจากนั้นน้ำก็จะแห้ง
ครับ
น้ำก็จะไหลลงสู่แม่น้ำสายบุรีและลงสู่ทะเลอ่าวไทยต่อไปนะครับ
ค่ะ อื
แล้วก็
ม
โดยปกตินะครับ โดยธรรมชาติที่ผมว่า มันน้ำท่วมประมาณ3 ถึง 4 เดือนแล้วประมาณ7-8 เดือนน้ำก็จะแห้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความสมบูรณ์เนี่ยสูงมากครับจากการสำรวจนะครับเราปรากฏว่าเราเจอพวกนกแล้วก็สัตว์อื่นๆประมาณ225ชนิดนะครับ
ว้าว
ครับ
เราเจอปลาประมาณ50 ถึง 60ชนิด
ค่ะ
แล้วก็เจอพืชนะครับพืชประมาณสัก200ชนิดได้นะครับนี่คือความสมบูรณ์ของปลูกลานควายนะครับ
อืม
แล้วก็การจ่ายประโยชน์ในปลูนะครับชาวบ้านก็จ่ายประโยชน์จากการจ่ายในการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งนะครับก็เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีการปลูกพืชหลอกปลูนะครับช่วงหน้าแล้ง แล้วก็บางช่วงชาวบ้านก็ใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับดูปลาติดตอกยามเย็นหรือว่าเก้
ค่ะ อืม
อืม
เรือแหล่นอกแหล่อะไรกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์จากหลอกปลูกก็คือ ชาวบ้านห้าปลานะครับห้าปลาเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็ขายด้วยนะครับ
อืมเป็นการประกอบอาชีพด้วย
นี่คือความสมบูรณ์ของพลูนะครับของพลูลานควายครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จากความอุดมสมบูรณ์นะครับล่าสุดเห็นว่านักวิจัยเนี่ยเขาค้นพบพืชชนิดใหม่ชื่อว่าบูบามีดอกเล็กที่สุดในโลกครับ
อืม
ตรงนี้ค้นพบกันปันปลือไปเจอกันได้ปันปลือครับ
พอดี ผมมีโอกาสได้ช่วยเก็บตัวอย่าง พอดีที่วิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับอาจารย์เฉลิมพลสุวรรณภักดีนะครับ
ค่ะ
ข้ามาเก็บตัวอย่างในภาคใต้ตั้งแต่ปัตตาลุง songkhla ยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ
ค่ะ
และปีที่แล้วเราก็ข้ามเก็บตัวอย่างที่ภูลานควายบังเอิญกับบังเอิญเราไปเจอ บัวบา ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันเป็นกลุ่มบัวบากับว่าเอ๊ะมันไกลๆบัวบล็อกเล็ก
ครับ
ค่ะ
ๆแล้วก็มีดอกเราก็เก็บตัวอย่างส่งไปที่กรุงเทพ
อืม
หลังจากอาจารย์เขาได้ดูแล้วได้ยืนยันว่าเป็นบัวบาอาจารย์ก็ลงตามมาด้วยกับตามลงมาดูพอดีช่วงปีที่แล้วช่วงกันยานี้น้ำท่วมก็ น้ำท่วมบริเวณที่บัวบา จิ๋วเนี่ยกับอยู่ปรากฏว่าไม่ได้ตัวอย่างอีกซึ่งปีนี้ผมเพิ่งเข้าไปอาทิตย์ที่แล้วก็ปีนี้เนื่องจากว่ามันแรงมาก
อืม
ค่ะ
แรงมากก็บัวบายังไม่ได้ขึ้นเลยครับ คือถ้าดูตามรูปแล้วครับ
อืม
เป็นบัวขนาดเล็กครับถ้าเทียบกับนิ้วมือนี่เล็กมากเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วในพลูลานควายนี่มีบัวบาเราเจอบัวบาสองชนิดนะครับ
ค่ะ
ชนิดแรกก็คือบัวบาตัวต่อไปค่อนข้างจะใหญ่แต่ฝ่ามือหรือว่าใหญ่กว่านะครับนั่นคือเจอเป็นคอมมอนเจอโดยทั่วไป แล้วตัวนี้ที่ว่าบัวบาจิ๋วนี่มันเจอโดยบังเอิญนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่เราก็เจอที่พลูลานควายนี่นะครับ บัวบานี่จะ
อืม
มันไม่ได้เป็นบัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัวเลยนะครับมันเป็นพืช
ค่ะ
อืม
น้ำมันเป็นพืชน้ำ
ครับ
มันใกล้เคียงกับมะเขือมันไม่เกี่ยวกับบัวเลยไม่แต่ว่าลักษณะมันคล้ายๆบัวเลยก็เรียกบัวแต่จริงไม่ใช่บัวเลยนะครับเป็นพืชน้ำชนิดหนึงนะครับ
อืม
อืม
มันอาศัยอยู่บริเวณ ชายน้ำแล้วก็บริเวณริมน้ำนะครับเป็นหลักนะครับ นี่คือบัวบานะครับ
ค่ะ อืมพอหลายคนเนี่ยพอเห็นชื่อว่าเป็นชื่อบัวบาก็เลยอาจจะเข้าใจว่าลักษณะเนี่ยมันอาจจะไข่ดอกบัวโดยทั่วไปหรือว่าบัวซ้ายที่เราเห็นอยู่ตามพลูต่างๆที่นี่บัวบาเนี่ยลักษณะอย่างที่เห็นเนี่ยมันเป็นพันธุ์พืชค่ะพวกใบพวกดอกพวกลำต้นหรือว่าพวกรากรวมไปถึงการขยายพันธุ์ของบัวบาเนี่ยค่ะ
ครับ
บัวบามันลักษณะมันคล้ายๆบัวเลยครับคล้ายๆบัวไส้แต่ว่า ดอกมันไม่เหมือนดอกบัว
ครับ
ดอกตีใบเลยครับถ้าบัวตัวไปมันออกการดอกมานี่ไม่ใช่ครับออกดอกตีใบเลย
อืม ก็จะ
เสร็จ
อืม
เป็นลักษณะดอกสีขาว
แล้วก็ มันเป็นแต่ผมบอกว่ามันเป็นพืชน้ำไม่ได้ใช่บัวเลยไม่เกี่ยวข้องกับบัวใดๆ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นพืชน้ำเดี๋ยวมันปรับตัวมาอยู่ในน้ำครับเป็นกลุ่มใกล้เคียงกับกลุ่มมะเขือนะครับ
อืม
ทีนี้ ประโยชน์มีคนถามผมว่า บัวบามันมีประโยชน์ยังไงมั่ง
ค่ะ
จริงๆแล้วกลุ่มบัวบาถ้ามันในพรุลานควายประโยชน์ของมันเนี่ยครับก็อันแรกก็คือมันรักษาความชุ่มชื้นของพื้นดินเดี๋ยวเว้นแถวนั้นนะครับจะทำให้ดินมันชุ่มชื้น
อืม
อันที่สองก็คือเป็นที่หลบซ่อนตียอบของลูกปลาลูกกุ้งไว้อ่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันที่สามก็เป็นอาหารของวัวของควายของแปะแกะนี่ครับก็ไปเล่มแกะไอ้กิน บัวบาจิ๋วนี่ได้ครับ
ค่ะ
อันต่อไปก็คือบัวบามันรักษาระบบนิเวศเนื่องจากว่ามันอยู่เว้นริมน้ำเนี่ยครับเป็นพืชที่รักษาระบบนิเวศในป่าพรุได้เป็นอย่างดีครับ
อ
อืมื
ม
ในส่วนของการขยายพันธุ์นะครับตอนนี้นักวิจัยเองมีการศึกษาแล้วไหมว่าตัวบัวบานี่มันจะกระจายหรือว่าขยายพันธุ์เป็นปรือมั่งครับ
ในส่วนการขยายพันธุ์นี้ มีการ ทดลองเล็กๆครับแต่ยังไม่ได้ทำจริงจังก็คือทดลองเก็บตัวอย่างแล้วก็ส่งไปที่กรุงเทพนี่ก็อาจารย์เขาก็
ค่ะ
ทดลองเลี้ยงในโรงเรือนนะครับปรากฏว่ามันก็เลี้ยงได้ครับเหมือนกับบัวตัวไปนี่แหละครับคล้ายๆ
ครับ
ค่ะ
บัวตัวไปมันก็ขึ้นนะครับปริมาณน้ำมันไม่เยอะแค่มีความชื้นมันก็ขึ้นและออกดอกได้ทั้งปีครับ
ค่ะ
อืม ทีนี้พอบอกปนี้เรามีคนสงสัยว่าเอ๊ะอีคุดไปเลี้ยงเตบ่อปลาที่บ้านได้ไหมมันปลือครับ
เอาไปใส่ในอ่างดินที่บ้านแบบเหมือนกับพวกจอกแหนหรือว่าพวกพืชชนิดอื่นๆที่อยู่ในน้ำได้ไหมคะ
นั่นแหละ
ถ้าเอาไปใส่ในบ่อในอ่างอะไรก็ได้กับปริมาณน้ำไม่ได้สูงมากก็ได้อยู่กับให้มีความชื้นอยู่ตลอดนะครับมันก็จะอยู่ได้นะครับ
ค่ะ อืม พี่พันธุ์คะแล้วอย่างบัวบาเนี่ยเอาจริงๆตอนนี้เนี่ยเป็นชื่อของมันเหรอไม้คะหรือว่ามันมีชื่อทางการของบัวบาอยู่แล้วคะ
อ่า ตอนนี้ชื่อที่เป็นทางการ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับตอนนี้เรา ก็มี กระบวนการมันยังไล่กระบวนการกับต้องทำเอกสารที่พิมพ์ให้เรียบร้อยนะครับชื่อก็อยู่ในกระบวนการยังไม่ได้คุยเรื่องรายละเอียดว่าจะตั้งชื่ออะไรดี
อ
ครับ
แต่ว่าก็คิดอยู่ในใจว่าถ้าจะตั้งชื่ออาจจะต้องกลับไปตามชุมชนรอบรู้ว่า
ื ม
เขาควรจะ มีส่วนรวมในการตั้งชื่อครั้งนี้ด้วยครับผมคิดมาในใจประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ อ๋อก็คือเป็นชื่อเรียกไปก่อนตอนนี้คือเป็นบัวบาแต่ว่าถ้าเกิดชื่อเป็นทางการเนี่ยยังไม่มีแต่ถ้าถามว่าการพบบัวบา
ครับ เป็นบัวบา อืม
ตอนนี้เนี่ยเจอได้เฉพาะที่พรุลานควายจังหวัดยะลาหรือว่าสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลยคะ
จริงๆผมจะให้ข้อมูลอีกนิดนึงบัวบานในประเทศไทยมีประมาณสัก10ชนิดได้ครับ
ครับ
ค่ะ
มีประมาณ10ชนิด ที่พรุลานควายนี่เราเจออยู่สองชนิดชนิดแรกคือชนิดตัวไปครับซึ่งไอ้ชนิดเทวาเนี่ยเขาเรียกบัวบาจิ๋วเนี่ยตัวเล็กไอ้เล็ก
อืม
บัวบาตาแต๊ดเนี่ยนะครับ
เนี่ยนะครับนี่คือเจอที่พรุลานควายเต่านั่นครับที่อื่นยังไม่มีรายงานว่าเจอที่ไหนครับ
อืม อ
อืมื
บัวบาจิ๋ว
บัวบาจิวที่นี่ครับพี่พันธ์ครับในส่วนของพลุลานควายเนี่ยครับคนที่เข้าไปค้นพบหรือว่านักวิจัยนะครับเข้าไปพบแหลกเบอร์ไดครับซึ่งมันขึ้นในเห็นในช่วงในมังครับ
อืม
บัวบาจิ๋วตัวนี้นะครับเราเจอครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วเดือนประมาณเดือนปลายกรกฎาปลายเดือนกรกฎาต่อสิงหานะครับเราเจอครั้งแรกเจอที่พรุลานควาย แล้วเราก็เก็บข้อมูลตามข้อมูลมาเรื่อยๆพอเดือนพฤศจิกาธันวานี่บัวบาต้นบัวบาจิ๋วตัวนี้มันให้ไปกับเพราะว่าน้ำท่วมพลูพอน้ำท่วมพลูนี่มัน ระบบนิเวศมัน ผิดธรรมชาติไปมันเปื่อยแล้วก็ หายไปเลยครับจนถึงวันนี้ยังไม่มากครับ
ครับ
คิดว่าพอฝนตกหนักเดือน
อืม
มีปลายมิถุนาหรือกรกฎานี่คิดว่าบัวบานน่าจะขึ้นมาอีกครั้งนี่ครับนี่คือเป็นระบบนิเวศของเขานะครับ
อ
อืม
วงจรชีวิตของเขา
ืม
ถ้าอยากจะดูก็น่าจะเป็นสิงหากันยา ไม่เกินตุลาครับพอตุลาน้ำท่วมมันก็ จะไม่เจอแล้วครับแต่ละปีนี้ก็มัน2-3 เดือนไม่เกิน4 เดือนครับโอกาสจะได้เห็นหลังจากนั้นก็จะไม่ได้เห็นมันครับ
3 เดือน สิงหากันยาแล้วก็ตุลา
อืม ก็คือต
ที่อาจจะได้เห็น้ได้
องไปเล่ในช่วงที่น้ำไม่มากใช่ไหมครับเพราะว่าธรรมชาติมันจะเจอกับน้ำลึกๆไม่ได้น้ำท่วมไม่ได้
อืม ใช่ที่นี่ยังที่พี่ค่ะเชิญค่ะ
เนื่องจากในพลูว่าเนี่ยผมอธิบายว่าแต่ละปีนี่น้ำมันจะท่วมช่วง ตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็อาจจะถึงมกราขณะช่วงนั้นเนี่ยคือบัวบามันก็จะหายไปจากระบบนิเวศแต่ว่ามันไม่ได้ตายนะครับ เสร็จแล้วพอหมดฝนเนี่ยข้าวดูแรงมีหน้าเมษานี่ก็ยังไม่ขึ้นบอกมันแรงเกินมันหล่อฝนกับหล่อฝน
ครับ
น่าจะปลายมิถุนากรกฎาสิงหาบอกฝนมาหนักๆเนี่ยบัวบาก็จะขึ้นหมายเห็นครับ
อ
อื
ื
ม
ม
นั่นประมาณนั้นนะปีนึงก็ประมาณสัก3 เดือน ไม่น่าจะเกินนั้น3 ถึง 4 เดือนโอกาสได้เจอหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอมันครับ
ครับ
อืมคือถ้าน้ำท่วมก็คือไม่มีโอกาสเจอแน่นอนทีนี้พี่พันธ์ค่ะทีนี้ด้วยความที่บัวบาอย่างที่พี่พันธ์บอกว่ามันเอียดมันแหลกหรือว่ามันจิ๋วใช่ไหมคะแล้วก็บัวบาจริงๆมันก็มีหลายสายพันธุ์ถ้าถามถึงความพิเศษแล้วก็ความแตกต่างของบัวบาแหลกหรือว่าบัวบาเอียดอันเนี้ยมันแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นเป็นผือคะแล้วก็ความแหลกของมันมีความพิเศษเป็นผือบาง
อืม ครับ
ความแตกต่างนี้ ในรายละเอียด ใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบนะครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการในการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์และก็หลังจากนี้
ค่ะ
จะเขียนรายงาน และก็ลงที่พิมพ์วารสารระดับนานาชาติเพื่อยืนยันเป็นชนิดใหม่ของโลกนะครับ ความแตกต่างจริงๆแล้วที่อยู่อาศัยนะครับที่เห็นชัดก็คือมันอยู่เว้นชายน้ำมันไม่
ค่ะ
ครับ
ได้อยู่ในน้ำทีเดียวมันอยู่ชายน้ำน้ำเล็กๆน้อยๆอยู่ได้
ครับ
แต่ก็ไม่อยู่ในที่แรงด้วยไม่อยู่ในบึงด้วยนะครับนี่คือความแตกต่างจากบัวบาชนิดอื่นที่เราค้นพบนะครับแล้วก็มีขนาดเล็กค่อนข้างจะจิ๋วนะครับเล็กมากนะครับถ้าเทียบ
อืม ค่ะ
ครับ
กับนิ้วมือแล้วค่อนข้างจะเล็กมากครับนั่น
อืม
ครับ
คือความแตกต่างเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
อืม
นี่ถ้าเกิดหนึ่งนิ้วชี้สามารถเอาดอกของบัวบานเนี่ยมาเรียงได้ประมาณ3-4ดอกเลยนะก็ถือว่าแหลกมากเลยทีนี้ด้วยความที่บัวบาตอนนี้คืออย่างที่พี่พันธ์บอกว่า
ใช่
ห้าพบได้เฉพาะที่พรุลานควายที่จังหวัดยะลาตอนนี้ทีมนักวิจัยหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเองมีการแล้งกันในเรื่องของการขยายพันธุ์หรือว่าในการที่จะอนุรักษ์ไว้ให้ยังคงอยู่ในพื้นที่พันธุ์บ้างคะ
เนื่องจากพรุลานควายที่อำเภอรามันอำเภอตุงยางแดงก้อง ยะลากับปัตตานีเนี่ยครับ เรามีปัญหาพรุลานควายนี้ ตั้งแต่ปี 2535 เป็นต้นมาครับพรุลานควายทุกปรับทุกเปลี่ยนค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
มีโครงการ ของรัฐที่เข้าไปนะครับประมาณ50โครงการที่เข้าไป จัดการในพรุลานควายเข้าไปในพรุลานควายนะครับประมาณ50โครงการ ซึ่งแต่ละโครงการนี้มีผลกระทบต่อพรุค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การทำประตูกันน้
ครับ
อืม
ำการทำถนนหลอกพลุการขุดหลอกพลุ
ค่ะ
การ ต้มทางน้ำการจับปลาที่เกินความธรรมชาติมันผลิตออกมาได้แล้วก็
อืม ค่ะ
การจับจองพื้นที่ณปัจจุบันนี้มีการบุกรุกป่าพลู เพื่อปลูกปาล์มน้ำมันก้อง คนบางกลุ่มนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในพลูซึ่งตอนนี้ คนในพลูเองเยาวชนหรือว่าคนที่ใช้ประโยชน์ในพลูก็มีการพูดคุยกันว่า เราจะเดินไปทิศทางไหนเพื่อให้พลูเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่ยั่งยืนให้แก่คนสามจังหวัดและคนอะไรคนในประเทศไทยต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ
กระบวนการนี้ก็มีการพูดคุยกันมาหลายครั้งหลายคราวแล้วครับแล้วก็ณปัจจุบันก็ยังมีความ มีโครงการของรัฐยังเข้าไปอยู่นะครับแล้ว เข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศ ซึ่งมันน่าเป็นห่วงมากโดยเฉพาะมันบัวบาจิ๋วเนี่ยนะครับเมื่อใดที่มีการขุดลอกมีการขุดมีการปรับ มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่าบัวบา จิ๋วตัวนี้อาจจะหายไปจากพรุลานควายนะครับนี่คือสิ่งที่ทีมงานค่อนข้างจะกังวลมากครับ
อื
ครับอืม
ที่ต้องไปหาวิธีแล้งกันเพื่อจะให้ลงตัวเพื่อจะยังคง อนุรักษ์ให้บัวบานเนี่ยไม่สูญหายแล้วก็ยังคงอยู่กับพื้นที่ต่อไป
ครับ ครับ
ที่นี่ยังนอกเหนือจากการพูดคุยกันเรื่องนี้แล้วได้มีการแล้งกับชุมชนไหมคะในการที่จะกระตุ้นเตือนให้ชุมชนหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาระบบนิเวศรวมไปถึงพันธุ์ไม้น้ำที่เป็นพืชท้องถิ่นเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วทีมงานของคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับลงไปคลุกคลีกับชาวบ้านมา ไม่ต่ำกว่า30ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
พรุลานควายผมเข้าไปตั้งแต่ปี2533จนถึงปัจจุบันเราเห็นการเปลี่ยนแปลงปลูปัจจุบันเนี่ยมันปลูมันระบบนิเวศป่าพลูมัน ขาดความอุดมสมบูรณ์ไปแล้วครับปัญหาที่ผมเล่าให้ฟังมาโครงการไร่ๆโครงการเข้าไปเขาก็หวังดีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อย่างคาดการพูดคุยคาดการจัดการที่ถูกต้อง
อืม
บางที่ โครงการบางโครงการมัน โครงการของรัฐหรือหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยครับจะทำโครงการอะไรบางอย่างควรจะปรึกษา ชุมชนสมาคมรอบรู้ด้วย เพื่อจะได้เดินติดตามเดินไปด้วยกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนี่สิ่งเด็ดๆผมอยาก จะฝากไว้นะครับหน่วยงานราชการต่างๆการพัฒนาโอเคนะครับดีแต่ว่า
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องพูดคุยกันว่าเราจะพัฒนาไปทิศทางไหนที่มีผลกระทบต่อพลุน้อยที่สุดแล้วก็ชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ได้อยู่กับพวกเราอย่างยั่งยืนนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันอีกพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับโอเค
สุดท้ายค่ะพี่พันธ์คะถ้าสมมติตอนนี้หลายคนรู้แล้วแหละว่าที่พรุลานควายมีบัวบาจิ๋วอยู่ในพื้นที่ถ้าเกิดเขาอีไปแล่ ต้องไปแล่พันธุ์พืชหรือว่าเรามีข้อห้ามอะไรบางค่ะในการที่จะไปแล่เพื่อจะให้บัวบายังอยู่ในพื้นที่แล้วก็ได้ให้พี่น้องประชาชนไปแล่ความสวยงามของบัวบาแห่งนี้
ตอนนี้ถ้าชาวบ้านสนใจก็ยังดูไม่ได้นะครับเพราะว่าบัวบาก็ยังไม่ขึ้นมาเดี๋ยวเดือน กรกฎาคมหรือสิงหาผมจะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งถ้าขึ้นมาอาจจะแจ้งให้ชาวบ้านทราบว่าตรงไหนมันมีบัวบาชนิดบัวบาจิ๋วตัวนี้มันอยู่นะครับตอนนี้คนที่รู้ว่ามีบัวบาจิ๋วมีอยู่ประมาณ3คนเองครับ
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านพื้นที่ก็ได้เห็นรูปแต่ของจริงก็ยังไม่เคยเจอเลยครับ
อ
อื
เดี๋ยืวเดือน
ม
ม
สิงหาเนี่ยปลายกรกฎาคมต่อสิงหาคิดว่า อาจจะนำทีม เยาวชนไปดูแล้วก็พูดคุยกันกับว่านี่บัวบาเราจะ อนุรักษ์ดูแล ปกป้องมันยังไงให้อยู่กับพรุลานควายอย่างยืนตลอดไปนะครับนี่ก็น่าตามแผนเราก็จะเข้าไปตามเรื่องนี้นะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่พันธ์ค่ะวันนี้ที่มาให้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดรวมถึงการค้นพบบัวบาที่พรุลานควายที่จังหวัดยะลาซึ่งถือว่าเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกด้วยนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ การพัฒนาในพื้นที่ก็ต้องควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับอย่างเช่นที่เราค้นพบบัวบาเข้าไปเลยในพื้นที่ก็อย่าไปทำลายอย่าไปเหยียบย่ำอะไรเขาให้มันตายไปซะ
อืม ใช่แต่อย่างที่พี่พันธ์บอกว่าตอนนี้รู้แค่3คนใช่ไหมคะว่ามีบัวบาในพื้นที่ตอนนี้เชื่อแน่ว่ารู้ไปไล่ร้อยคนแล้วแหละ
อืม ใช
หลังจากนี้ก็ต้องหาแนวทางในการที่จะรวมกันอนุรักษ์เพราะว่าอย่างที่พี่พันธ์บอกว่าบัวบาตอนนี้คือพบได้เฉพาะที่ลานควายที่จังหวัดยะลาเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะทำบันพือให้มันมีความยั่งยืนแล้วก็ให้ปลูกให้บัวบาเนี่ยยังคงอยู่กับพื้นที่ต่อไปก็ต้องสร้างการมีส่วนร่วมรวมกันระหว่างชุมชนด้วยค่ะ
่ ครับ อืม ครับ